คงที่สมดุล ถ้าสอนแต่ภาษาไทยมันไม่เท่ใช่ไหม
โอ้ยอาจารย์ภาษาอังกฤษอีกไหม
เอาภาษาอังกฤษอีก E K
โอ้ย
สวยเลยสวยที่สุดแล้วเนี่ย Equilibrium constant Equilibrium constant ค่าคงที่สมดุล ค่าคงที่สมดุล ค่าคงที่ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ ไม่ว่าจะเป็นเคมี เขาจะให้เป็นตัวอะไร ตัว K เป็นตัว K เป็นค่าคงที่ เป็นค่าคงที่ เพราะว่าห้องเราเรียนคณิตศาสตร์มาก็ได้เกรด 4 อยู่แล้ว เรียนฟิสิกส์มาก็ได้เกรด 4 เรียนเคมีมาก็จะได้เกรด 3.5 เอา คุณธิดาจะได้เกรด 4 ใช่ไหม ที่เรียนมาได้สองรหัสได้เกรด 4 แล้วใช่ไหม สอวนก็จะได้เกรด 4 <laughs> ค่าคงที่สมดุลคืออะไร เขาบอกว่าการเขียนค่าคงที่สมดุล เราต้องเอาสมการนั้นมาทำยังไงก่อน เอาสมการมาดุลก่อน เราดุลแบบไหนครับ ครูบอกพวกเราเสมอว่า ถ้าเรียนกับคุณครูมาตั้งแต่ม.4 จนถึงม.5 เทอม 1 ครูจะพาดุลแบบบ้านนอก ขึ้นม.5 เทอม 2 เราจะดุลแบบ advance advance นะลูกฟังนะ ดุล advance เขาเรียกว่าดุลแบบเลขออกซิเดชัน เดี๋ยวเทอมหน้าจะพาดุลแบบเลขออกซิเดชัน เทอมนี้ดุลแบบธรรมดาก่อน นับเอา นับเอาเขาเรียกว่าดุลแบบบ้านนอก เรายอมเป็นบ้านนอกก่อนเนาะ อ้าว เมื่อสมการอยู่ในภาวะสมดุล เมื่อสมการอยู่ในภาวะสมดุล และสมการดุลแล้ว และสมการดุลแล้ว สมมุติว่าสมการตัวนี้ดุลแล้วนะ สมการตัวนี้ดุลแล้ว การหาค่า คงที่สมดุล การหาค่าคงที่สมดุลหาได้จาก ตัวนี้อาจจะได้เขียนยาวนิดหน่อย แต่เวลาปฏิบัติเดี๋ยวครูจะพาทำแบบปฏิบัติแบบสั้นๆหวังว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องทำเป็น ต้องทำเป็น หาได้จากอัตราส่วนระหว่าง อัตราส่วน ระหว่าง อัตราส่วนระหว่าง ผลคูณความเข้มข้น ผลคูณ ความ เข้มข้น ของผลิตภัณฑ์ ของสารผลิตภัณฑ์ แต่ละชนิด ยก กำลัง ด้วย เลข สัมประสิทธิ์ ยกกำลังด้วยเลขสัมประสิทธิ์ เดี๋ยวจะไปดูว่าเลขสัมประสิทธิ์คือเลขอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ถ้าใครไม่เข้าใจไม่รู้ก็เขียนไปก่อน เลขสัมประสิทธิ์คือเลขตรงไหน เลขสัมประสิทธิ์ บอกจำนวนโมลของสารผลิตภัณฑ์นั้นๆบอก จำนวน โมล ของสาร ผลิตภัณฑ์ นั้นๆ หารด้วย ผลคูณ ผลคูณ ความเข้มข้นของสารตั้งต้นแต่ละชนิด จะยาวหน่อยนะ ยกกำลังด้วยเลขสัมประสิทธิ์ เดี๋ยวครูจะย่อความให้ เวลาทำจริง บอกจำนวนโมล บอกจำนวนโมลที่ภาวะสมดุล นี่ก็คือการหาค่า K นะ จากข้อความที่เขียนมาทั้งหมด เราจะจับใจความว่า เอาสมการที่เราเห็นน่ะมาดุลสมการก่อน เพื่อหาเลขข้างหน้าของมัน เลขข้างหน้าของมันก็คือหาเลขสัมประสิทธิ์ เมื่อได้เลขสัมประสิทธิ์แล้ว เอาผลิตภัณฑ์มาเขียน เอาผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เป็นสารผลิตภัณฑ์ เอามาหาความเข้มข้น และยกกำลังด้วยเลขสัมประสิทธิ์ ยกกำลังด้วยเลขสัมประสิทธิ์ทุกตัว ถามว่าเอาสารไหนมาเขียน เอาสารไหนมาเขียนก่อน เอาสารผลิตภัณฑ์มาเขียนก่อน และมาหารด้วยสารตั้งต้น เอาผลิตภัณฑ์มายกกำลังสัมประสิทธิ์ มาหารด้วยสารตั้งต้น มายกกำลังสัมประสิทธิ์ หารออกมานั่นแหละคือค่า K หารออกมานั่นคือค่า K อ้าว เราจะเอาคำบรรยายทั้งหมดนี้มาเขียนเป็นในรูปของการแสดงความสัมพันธ์ดังต่อไปนี้ และเราก็จะสามารถเขียนค่า K ได้ เราก็จะสามารถเขียนค่า K ได้ เดี๋ยวครูจะเลื่อนไปก่อนนะ เลื่อนไปก่อนตัวนี้ อย่างเช่น สมมุติว่าเราไปเจอสมการนี้ เช่น A A วงเล็บ G การ์ดนะ G การ์ด บวก B B การ์ด C C การ์ด D D การ์ด อันนี้คือสมการ หรือว่าปฏิกิริยาเคมี เราเห็นเลขข้างหน้า เราเห็นเลขข้างหน้า A B C D เล็ก คือเลขสัมประสิทธิ์ คือเลขสัมประสิทธิ์ คือเลขตัวนี้เป็นเลขสมการที่เราดุลแล้ว สมมติว่ามันดุลแล้ว แล้วเราจะเอาไปเขียนค่า K ตามนิยามที่เราเขียนมาเมื่อกี้นี้ เขียนยังไง เราจะต้องเอาเลขตัวนี้ไปดุลนะ เอาไปดุล อันนี้คือ A ก็ A ให้มันตรงกัน B ก็ B ที่จริงแล้ว A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็ก เป็นตัวเลข เป็นตัวเลข แล้วถามว่าเวลาเอามาเขียนความสัมพันธ์ค่า K เขียนยังไง เดี๋ยวครูเลื่อนขึ้น เราจะเขียนความสัมพันธ์ค่า K เขียนยังไง ตัว K ตัว K เท่ากับ เราเอาสารใดมาเขียนก่อน สารผลิตภัณฑ์มาเขียนก่อน เอาเรียงลำดับเลยก็คือ วงเล็บปีกกาใหญ่ C การ์ด ยกกำลังอะไร ยกกำลัง C เล็ก หมดหรือยังสารผลิตภัณฑ์ ยัง เหลือ D ก็วงเล็บหันหลังให้กัน แสดงว่ามันทำหน้าที่ทำอะไรกันขณะนี้ คูณกัน ก็ D การ์ด ยกกำลัง D เล็ก ถ้ามันมีอีกก็ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ ถ้ามันมีอีกทำแบบนี้ไปเรื่อย แต่มันหมดแล้วก็หยุด หารด้วย ทีนี้หารด้วย หารด้วย หารด้วย ผลิตภัณฑ์ แล้วก็มาหารด้วย A วงเล็บ G ยกกำลัง A เล็ก และก็ B วงเล็บ G ยกกำลัง B เล็ก นี่คือการเขียนความสัมพันธ์ค่า K เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นำมาเขียนอย่างนี้แหละ แต่อย่าลืมว่า วงเล็บปีกกาใหญ่ก็คือแทนหน่วยอะไรครับ ความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์นะครับ หน่วยโมลาร์ก็คือหน่วยโมลต่อลิตร หน่วยโมลาร์ก็คือหน่วยโมลต่อลิตรนะครับ โมลต่อลิตร นี่ก็คือเราจะใส่ความหมายลงไป เราจะใส่ความหมายลงไป การเขียนความสัมพันธ์ค่า K นะ การเขียนความสัมพันธ์ค่า K จะได้เป็น เขียนตามเสร็จแล้วนะ ตัวนี้ K C แล้วก็สองตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการคูณกัน ตัวนี้คูณกัน ตัวนี้ก็คูณกัน ตัวนี้ยกกำลัง ตัวนี้ก็หารกันทั้งชุด ทั้งหมดตัวนี้ อันนี้เอามาเป็น เอามาตั้ง นี่คือสารผลิตภัณฑ์ เอาสารผลิตภัณฑ์มา เอามาหารด้วยสารตั้งต้น เอาผลิตภัณฑ์มาหารก็เอามาตั้งแล้วก็หารด้วยสารตั้งต้นนะ ครูจะขยายตัวนี้ K คืออะไร K คือค่าคงที่สมดุล วงเล็บปีกกาใหญ่เท่ากับ ความเข้มข้นของสาร ความเข้มข้นของสาร ในหน่วยเป็นโมลต่อลิตร หรือโมลต่อ dm กำลัง 3 ตัวนี้ ส่วน A B C D คือเลข สัมประสิทธิ์ จำนวนโมลของสารที่ดุลแล้ว จำนวนโมลของสารที่ดุลแล้ว ต้องดุลแล้วเท่านั้นนะ ถ้าไม่ดุลอย่าเอามาใช้นะครับ A B C D ตัวเล็ก A B C D ตัวเล็ก ถ้าไม่ดุล ต้องคอมเมนต์เลยว่า ถ้าไม่ดุลห้ามเอามาใช้ ต้องดุลเท่านั้น ถึงจะนำมาใช้ได้ หมายเหตุทีนี้สำคัญมากเลย หมายเหตุ เดี๋ยวหมายเหตุครูจะหมายเหตุสีแดง หมายเหตุ หมายเหตุ ถ้าสารอยู่ในสถานะของแข็ง S นะ ของแข็ง และสารบริสุทธิ์ ไม่นำมาคำนวณค่า K นำมาคิดดีกว่า ค่า K ไม่นำมาคิดค่า K คำว่าไม่นำมาคิดค่า K คิดว่ามันเป็น 1 คิดว่าเป็นเลข 1 คิดว่าเป็น 1 ไม่นำมาคิดค่า K นี่ก็คือในการคำนวณในการคิด ดังนั้นในการคำนวณในการสถานะลูก สถานะถ้าเป็นวงเล็บ S ไม่นำมาคิด ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์อย่างเช่นน้ำนี่ ถ้าเป็นน้ำวงเล็บ L นี่ไม่นำมาคิดนะ สารบริสุทธิ์ ถ้าวงเล็บ G นำมาคิดได้ ถ้าวงเล็บ AQ ก็นำมาคิดได้ ตัวไหนเป็นวงเล็บ G มาคิด AQ คิดวงเล็บ S ไม่นำมาคิด นะ สรุปแล้วว่าก็คือ ถ้าเป็นตัวสีแดงๆที่ครูหมายเหตุนี้ ให้คิดว่าเขาเป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขหนึ่งก็คือคูณอะไรก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ลองทำตัวนี้เราดูนิด